สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับ ตู้ ลำธารแบบนาโนเนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ได้คิดจะทำตอนแรก แต่แต่ต้องเอามาทำเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย ไอหมูหมูใจดีนะครับ มันจะไม่มีที่อยู่ นะ โชคดีมากเลยที่มันยังรอดอยู่ได้ เพราะตอนแรกไปปล่อยในตู้อีกตู้หนึ่ง แต่กาล่าหางแดงมันก็โดนซวบไป คือเราก็คิดว่ามันตัวใหญ่พอแล้วนะ เราไม่นึกว่าไอ้ กระสูบอินโดมันโตขึ้นมาแล้วมันจะมาซวบ เข้าไปเฉยเลยนะครับ เลยเหลือหมูอารี เสียดายเหมือนกัน กาล่าศรีลังกาก็โดนซวบไปด้วย มันโตขึ้นมาแล้วมันมาซวบซวบปลาอื่นหมดเลยอ่ะ โหดว่ะ ขนาดให้กินอิ่มด้วยนะ ก็เลยต้องตั้งตู้นะครับ นาโน ปลาลำธารที่ชอบ คือถ้าเอาพวกนี้ไปเลี้ยงในตู้ไม้น้ำเนี่ยมันลื้อไง มันก็จะมีดินมากอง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 อยู่ที่ตรงหน้าทรายทุกวัน หรือว่า เป็นตู้ที่ปูเต็มเต็มต้น ไอ้เต็มเต็มตู้ แต่ว่า ไอ้พวกไม้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย พวกวีดพวก กอโซอะไรเนี้ยมันก็จะหลุด เพราะไอ้พวกนี้มันชอบคุย อะไรเงี้ย pearl grass ก็จะหลุด ก็เลย เอามาเลี้ยงตู้แบบนี้จะดีที่สุดนะครับ พวกปลาหมูเล็กๆ คือหมูอะไรจริงๆเลี้ยงตู้ไม้น้ำได้นะ แต่ว่าไม้หน้าทุกอย่างเนี่ยจะต้องอย่างลากลึก คือปิดปิดดินจนมิดหมดแล้วอ่ะเราถึงจะลงได้ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ลงเอาไว้กินหอยในตู้นะครับ หอยเจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ค่อยกินหรอก เพราะว่าไอ้หอยเจดีพอมันรู้ว่ามีหมูอารีมาลงปุ๊บ พี่มุดลงไปใต้ดินหมดเลยนะครับ ไม่ออกมานะ เออ เป็นงั้นไป ห่วย เราก็เลย มันเป็นปลาหมูแคะใช่ไหม เราก็เลยเอามาเลี้ยงในตู้ที่มันนาโนหน่อย เลี้ยงให้ดูกันนะครับ ก็เซ็ตตู้ไม่มีอะไรมากนะครับ น้ำ น้ำปกตินะ ไม่ต้องไปเรื่องมาก เพราะปลาไม่ได้เรื่องมากนะครับ กองสปินเหมือนเดิมนะครับ มีขอนไม้นะครับแล้วก็ลอง กรวดผสมทรายอะไรที่มันเหลือๆเอาขอนไม้มาแปะ กับหินนะครับแล้วก็เสียบลงมาอันเดียวพอจบ ขอนไม้ก็เหลือๆนะครับ ใส่ถ้ำไปให้สองอันไว้ให้ไปนอนเล่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาหมูใจดีตัวอื่นมา มันน่าจะใส่ได้ประมาณอีกสักสี่ห้าตัวเนี่ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนในตู้กั้นช่องแบบเนี้ยแบบตามร้านเนี่ยใส่กันเป็นสิบเลย นะจริงๆมันก็มันก็อยู่ได้แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะลกลกลูกตาไปนิดนึงนะ อันนี้อยู่กับเล็บมือนางจุดนะครับ เอาเล็บมือนางจุดมากินไอ้ตะไคร่เส้นผมนะ รำคาญ ยาวมากอันนี้ก็ ทดสอบยาฆ่าตะไคร่เป็นในตัวด้วยเออว่าปลาพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้อยู่ อันนี้ปลูกตำลึงนะครับตำลึงแคะนะครับไฮโดรโคไทนะครับตัวตำลึงญี่ปุ่นนะ อันนี้เอาไม้เนื้อเยื่อมาเลยนะครับแล้วไปลอยน้ำลอยน้ำไว้พักหนึ่งนะแล้วก็เอามาวางบนขอนนี้เลย ให้มีส่วนที่ลงน้ำนะครับแล้วก็ส่วนที่มันพ้นน้ำ ก็ ขึ้นมาเป็นใบบกอยู่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหา คือเอามาล้างเอามาล้างรากก่อนแล้วก็ไปลอยลอยน้ำในตู้ไม้น้ำเนี่ยพักพักหนึ่งนะ ให้มันเริ่มให้มันเริ่มออกจาก ล้างเจลออกแล้วใช่ไหมแล้วให้มันเริ่มให้มันเริ่มแตกแตกนิดหน่อย แล้วก็เอามาวางเลยหรือจริงๆวันนั้นเลยอ่ะจะเอามาวางนี่เลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะไม่ได้ยากนะครับไฮโดรโคไทตัวนี้ง่ายนะครับ อันเนี้ย เลี้ยงเลี้ยงใบบกไม่ต้องเย็นก็ได้จริงๆนี่ไฮโดรโคไท แต่ก็ไม่เคยเอาไปเลี้ยงร้อนๆเหมือนกันนะจำได้ว่าเคยเลี้ยงแล้วมันไม่ค่อยงามอ่ะแต่ว่าบ้านลูกค้าเลี้ยงเป็นใบบกอ่ะงามเลยนะครับ ร้อนๆงาม เลี้ยงเป็นแบบเนี้ยเลี้ยงให้มันกึ่งน้ำกึ่งบก ให้มันมีส่วนรากที่มันลงไปในน้ำเนี่ยแล้วก็ ไอ้ส่วนส่วนให้มันโตขึ้นมาเป็นใบบกเองแล้วก็ให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยงามอยู่งามอยู่ แต่น้ำต้องอย่าขาดนะครับขาดวันเดียวนี่แห้งเหี่ยวเลยนะ เวลาตัดนี่ต้องระวังนะครับถ้าเวลาตัดแต่งเนี่ยอย่าไปตัดผิดนะเพราะว่าบางทีมันเลื้อยกันเป็นขยุกขยุย ไปตัดผิดอีกทีปุ๊บมันเน่ามันมันละลายมันเน่าไปเลยเพราะว่าไอตัว ไปตัดผิดแกนมันอย่างเงี้ยตัดผิดสายผิดเส้นอย่างเงี้ย ไอที่เหลือไอข้างบนที่มันไม่โดนน้ำนี่ก็ตายไปเลยนะต้องรอฟื้นคืนชีพ จากไอข้างล่างที่มันโดนน้ำขึ้นไปใหม่นะครับ เลี้ยงเลี้ยงแบบนี้แทบไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะมันก็ มันก็โตของมันไปเรื่อยๆนะมันก็งาม มันก็ได้สารอาหารจากไอของเสียของปลานะ แล้วมันก็รับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเองนะครับ เลี้ยงแบบนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องมีคาร์บอนไม่ต้องมีอะไรเลย เลี้ยงง่ายนะครับ ไฟก็ไม่ได้ต้องชอบแรงมากนะ อันนี้ก็ได้อันนี้ส่งของโซเลต อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้างๆมานะ เดี๋ยวดูอยู่ว่าจะเอาต้นอะไรมาปักเพิ่มนะฮะ จะเลี้ยงให้เป็นใบบกแบบนี้แหละ กำลังคิดว่าอาจจะเป็นรัดวิเจียไดมอนด์ แต่ทีนี้ ไฟมันไม่ลงหัวพอดีไง มันไม่ลงบนบน เหนือตู้พอดีไง กลัวรัดวิเจียไดมอนด์มันไม่แดง มันไม่สวยไง มันก็จะเป็นใบเขียวๆอะไรเงี้ย จริงรัดวิเจียไดมอนด์เลี้ยงใบบกให้มันแดงเนี่ย ต้องไฟแรงกว่าใบน้ำอีกนะ เลี้ยงใบน้ำให้มันแดงเนี่ยง่ายกว่าอีกนะ บอกเลย แต่ไฮโดรโคไทนี่ไฟอะไรก็เลี้ยงได้นะครับ ยังไงก็งาม และงามงามง่ายด้วย อากาศข้างนอกบ้านอย่างเงี้ย เลี้ยงยังงามเลย แต่ว่าอย่าไปโดนแดดอัดกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ในร่มหน่อย นะ แล้วก็เปิดไฟตู้ปลาอย่างเงี้ย งามงามกว่า ไปโดนแดดอัดตรงๆบางทีมัน มันไหม้อ่ะ อืม มันร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ร่มๆอย่างเงี้ย โอเค โอเคกว่าเยอะ ไอ้ตู้แบบนี้เราเลี้ยงอะไรได้มั่งนะครับ เราก็เลี้ยงพวกปลาผีเสื้อ ผีเสื้ออินโด ผีเสื้อเวียดนามนะครับ เลี้ยงได้ จิ้งจกเลี้ยงได้ เอ่อ อะไรกันปลาค้อเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยงปลาเยอะกว่านี้เราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นไอ้กองซันๆ ที่วันนั้นใช้ตู้ ตู้ ดัดดีกว่านะ แต่ถ้าไม่ได้คิดจะเลี้ยงปลาเยอะอะไรเงี้ยกองแขวนอย่างเงี้ยก็พอ อันนี้ไม่ได้ใส่ เซรามิกไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ใช้ฟองน้ำที่มันให้มาค่ะไอ้ลูกสปินมันแค่นั้นพอจบนะครับ แต่ถ้าปลาเยอะใช้เป็นซันๆตัวนั้นดีกว่า นะ มันก็เลี้ยงถ้าไม่ให้แบบรกมากเกินไป มันก็น่าจะเลี้ยงปลาประมาณสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีนะฮะ ก็ไม่ต้องเยอะเกิน ก็ว่าจะเลี้ยงปลาหมูอีกสักสี่ห้าตัวเนาะ อาจจะเอาลายเมฆมาลงแต่ลายเมฆมันตัวใหญ่อะที่ตอนหลัง ไม่ก็ต้องหมูน่านนะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้มันมีคู่มันนะแต่ว่าทีนี้คู่มันติงต้องไปอัดไปหลบอยู่ในหอยไอ อยู่ในขอนนะเราไม่รู้ตัวเราก็หยิบขอนมาจากตู้มันนอนอยู่เราก็ไม่รู้ไง ซวย ซวยไปนะสงสารเหมือนกัน เราก็รีบช่วยมันแล้วแต่มันก็ไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องอยู่ตัวเดียว พวกปลาหมูนี่เลี้ยงง่ายนะครับให้อะไรมันก็กิน อันนี้ให้ฮิคาริ ไวบ้าไบนะ แต่ว่าต้องรอจมไปลงไปก่อน มีเล็บมือนางจุดอยู่ด้วยนี่ไม่ต้องกลัวให้เยอะนิดหน่อยได้เพราะไอ้เล็บมือนางจุดเดี๋ยวมันช่วยกินไป เออปลาหมูหมาจูก็เลี้ยงด้วยได้นะครับแต่ว่าบูหมาจูที่ต้องระวังนิดนึงว่าต้อง เป็นบูหมาจูที่มันปรับจืดมาแล้วนะ ถ้ามันมาแบบก่อยๆเค็มๆอย่างเงี้ยบางทีเราเลี้ยงเองไม่รอดนะครับ ต้องไปสั่งใส่กงใส่เกลือเพิ่มให้ให้ปลาเขาด้วยนะ เลี้ยงไม่ยากนะครับตู้ลำธารมินินะฮะ น้ำก็เปลี่ยนแบบสบายๆอ่ะเปลี่ยนอาทิตย์ละหนก็พอนะ กองก็เดือนหนึ่งค่อยเอาไปบีบๆไปล้างๆก็ได้ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายเดี๋ยว ปลา ผิวปลาว่ายน้ำเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นปลาก้นตู้ใช่ไหมถ้าเราเลี้ยงพวกปลาว่ายน้ำก็ต้องลงน่าจะลงเป็นพวกปลาซิวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะลงปลาซิวอะไรดี คิดไม่ออกเหมือนกัน ไอ้พวกซิวเล็กๆก็ไม่ค่อย บางทีพวกปลาพวกนี้มันว่ายเร็วๆไงลงพวกซิวหนูบางทีมันก็แบบ มันดูบอบบางอะนะไรพวกนี้เป็นปลาแบบ แบบ บางทีมันก็ว่ายแบบ ให้คนอื่นเขาตกใจเล่นๆอ่ะนะ ก็กลัวอยู่ว่ามันจะมีปัญหา ไม่ค่อยชอบกันอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆมันก็อยู่ได้แหละแต่อันนี้ตู้มันแคบไง มันเป็นตู้ทรงสูง จริงๆก็ได้หลายปลานะพวก ปลาม้าลายม้าอะไรพวกนี้ก็พอได้ไอ้พวกม้าลายเล็กๆอะไรเงี้ย พวกม้าลายไทยอ่ะนะพวกดานิโออะไรพวกเนี้ย กาเล็กซี่ได้ไหมก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ ไม่น่ามีปัญหา อิริโทไมคอนก็น่าจะพอได้อยู่นะ แต่น้ำหมึกไม่ได้นะครับตู้มันแคบเกินนะ ไม่เหมาะ น้ำหมึกไม่เหมาะ พวกซิวขวานก็ได้อยู่เพียงแต่ซิวขวานต้องระวังเรื่องการเติมน้ำอย่าเติมน้ำสูง เพราะไม่งั้นพี่ก็กระโดดนะครับไม่หรือไม่ก็ต้องรอไอ้ไอ้อะไรอะตำลึงนะครับตำลึงแคะมัน เลื้อยไม่เยอะๆผิวน้ำก่อน กรีนอายซิวขวานอะไรเงี้ยต้องระวังเรื่องกระโดดนิดนึงนะ หางนกยูงก็เลี้ยงด้วยรวมได้แต่ว่า เราไม่อยากเอามารวมปลาสอดเราไม่อยากเอามารวมมันผิดผิดธีมนะครับผิดธีม อยากลงปลาอะไรที่มันดูเอเชียเอเชียมากกว่านะแต่จริงๆคือถ้าถ้าเอาไปเลี้ยงกันเองเนี่ยอยากเลี้ยงอะไรรวมด้วยก็เลี้ยงไปเถอะไม่ได้ซีเรียสนะ ปลาบู ปลาบูไม่ค่อยแนะนำนะเพราะหมูอารีมันกวนประสาทนิดนึง คือถ้าเป็นตู้ใหญ่กว่านี้ปลาหมูอารีมันจะไปหลบไงแต่พอมันเป็นตู้แบบนี้ปลาหมูอารีมันไม่ไปหลบ ไอ้พวกสติฟโฟดอนมันก็จะรำคาญ ปลาหมูอารีนะ เหมือนเวลาใส่ปลาหมูอารีไปเป็นสิบตัวในตู้สติฟโฟดอนน่ะสติฟโฟดอนมันก็รู้สึกเหมือนรำคาญรำคาญอยู่อะ พอหมูอารีมันก็วิ่ง วิ่งเล่นกันทั้งวันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ไล่กันเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะนะ ก็ดูแล้วสติฟโฟดอนมันก็ดูรำคาญรำคาญอยู่ พอสมควรนะครับ พวกปลาค้อดุดุ อยู่ได้อยู่แล้วนะซูโม่อะไรเงี้ยได้แต่ว่า ส่วนตัวไม่ค่อยชอบไง ก็ได้หลายแบบนะ คอเกาะช้างอะไรนี่ไม่ไม่ค่อยชอบเลยไอ้พวกไอ้พวกบ้าแบบนั้นนะไม่ชอบเลย ก็ต้องไปดูไอ้พวกยูนานอิลิสดีกว่าแต่ยูนานอิลิสนี่ต้องเลี้ยงน้ำเย็นเท่านั้นนะอย่างโรซี่คอโรซี่อะไรเงี้ยแล้วก็ไอตัว ไอยูนานอิลิสตัวจุดๆอะจำชื่อไม่ได้พวกนี้ต้องเลี้ยงน้ำเย็นนะถ้าเลี้ยงน้ำร้อนปุ๊บตัวงอเลย เพราะว่าเผาผลาญสูงนะครับ ไอไอพวกตระกูลยูนานอิลิสเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังใช้ยังใช้สปีชีส์ไอยังใช้ไอ ไอตัวยูนานอิลิสอยู่เปล่าไม่รู้นะ Family Name อะ แต่ว่าไอพวกตระกูลเนี้ยถ้าร้อนเนี่ยตัวจะงอ นะครับต้องเลี้ยงเย็นหน่อยนะเพราะมันมาจากเขตน้ำเย็นนะครับ เหมือนพวกกาแล็กซี่กับบราซิลอิดิโคไมคอนเหมือนกัน ถ้าร้อนก็ตัวงอนะ เผาผลาญสูงนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะเรื่องอุณหภูมิ มันก็เลี้ยงข้างนอกได้แหละนอกห้องแอร์แต่ว่าก็ต้องมีพัดลมนะครับไม่มีไม่ได้นะต้องบอกไว้ก่อน มีแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่านะ และไอ้คนที่มันไม่มีนี่ก็คือ เตรียมตัวเตรียมใจ ตายแน่นะครับตุยแน่นอน คือเราจะเลี้ยงอะไรนี่เราต้องรู้ศักยภาพตัวเองก่อนนะว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ควรไปเลี้ยงมันนะครับ เอ่อชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ชีวิตเขาชีวิตเรานะครับแล้วก็เงินนะครับ เงินเนี่ยสำคัญนะครับ ซื้อมาแล้วก็เลี้ยงตายซื้อมาเลี้ยงรอดก็โอเคแต่ซื้อมาแล้วเลี้ยงยังไงก็ตายเนี่ยคือไม่ควรไปซื้อมาเลี้ยงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน คือเซ็ตตู้เนี่ยไม่ยากแต่ว่าปัจจัยแวดล้อมเนี่ยในการดูแลอย่างเงี้ย ต้อง นิดนิดนึงนะครับ คืออยู่ข้างนอกอยู่ในห้องไม่มีแอร์ก็ได้แต่ว่าอากาศต้องถ่ายเทแล้วก็ ต้องควรจะมีพัดลมให้นิดนึงนะครับ ดีที่สุดนะเพราะว่าพวกนี้อยู่ในที่ที่ออกซิเจนสูงนะครับ ยิ่งอากาศร้อนออกซิเจนยิ่งละลายได้น้อยลงนะครับก็อาจจะต้องมี หัวทรายเพิ่มให้ด้วย นะถ้าว่ามันร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ต้องมีพัดลมดีที่สุดนะครับ ก็ต้องทนเติมน้ำกันหน่อยนะ คืออยากเลี้ยงก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับ แต่ปลาเนี่ยมันมันทนอยู่แล้วแน่นอนถ้าเราจัดสภาพให้มันดีให้มันได้แบบที่บอกนะครับ มันอยู่กับเราไปอีกนานอ่ะหมูอารีนี่อยู่ได้แบบสิบกว่าปีมันก็ยังอยู่อ่ะ สิบห้าปีเคยเลี้ยงมามันก็ยังอยู่นะ อุ้ย <laughs> เผลอพูดหมูอารี หมูใจดีหมูใจดีพูดผิดพูดผิด สิบห้าปีมันก็ยังอยู่อ่ะ เลี้ยงทน แต่ว่าพวกปลาค้อนี่ ก็อยู่นะพวกค้อตาหนามอะไรเงี้ยแต่พวกค้อซูโม่ค้อเกาะช้างอะไรเงี้ย ไม่เคยอยู่ในหัวสมองไงว่าจะเอามันมาเลี้ยงคือเอามันมาเลี้ยงแล้วเห็นมันไล่กัดปลาบูสติฟโฟดอนวันนั้นก็ตักแม่งทิ้งเลยอ่ะเอาไว้ยกให้ชาวบ้านเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะนะครับ พวกปลาผีเสื้อก็ คือถ้ามันไม่ร้อนมากมันก็อยู่นานนะปลาผีเสื้อก็อยู่ทนอยู่ แต่ถ้าร้อนก็ไม่ไหวเลยเหมือนกันนะ แต่พวกปลาหมูอะไรอย่างเงี้ยจะทนร้อนกว่านิดนึงแต่พวกปลาผีเสื้อ ผีเสื้อก็ยังทนร้อนได้ มากกว่าไอ้พวกยูนานอิลิสยูนานอิลิสนี่รู้เลยว่าถ้าร้อนปุ๊บก็ ตัวงอตัวงอตัวงอตัวหักนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะเรื่องอากาศ เพราะตอนนี้อากาศมันร้อนมากร้อนแบบ ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกอะ่ะ <laughs> มันร้อนเกินเหตุนะ มันร้อนกว่าสมัยเด็กเยอะเลยอะ่ะหรือพอๆกันวะไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าสมัยเด็กไม่มี พี เอ็ม นะ สมัยเด็กโตตอนเป็นเด็กประถมมันก็เคยเห็นนะไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะบางวันอย่างเงี้ยโหมองเห็นแต่ฟ้ามืดๆที่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยคือ เออมันก็เคยเห็นนะ เอาจริงๆเจอ พี เอ็ม ตั้งแต่ตอนก่อนที่มันจะมีข่าวอีก ตั้งแต่กี่ปีก่อนนั่นน่ะ หกสี่หกสามอะไรเงี้ยก็เริ่มเห็นแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่มีข่าวไงเพราะว่าเครื่องวัดมันยังไม่ได้ถูกแบบทุกวันนี้ไงเออ แต่จริงๆคือเห็นมานานแล้วแหละ จริงๆปัญหามันมีมานานแล้วแหละแต่ทุกคนไม่เคยสนใจเครื่องวัดมันไม่ได้ถูกแบบทุกวันนี้ไง คนมันก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้รู้นะครับ เพราะจริงๆแถวแถวโรงโม่หินนะครับแถวอะไรอย่างเงี้ย อ่า พี เอ็ม หกเจ็ดร้อยนะครับเพราะว่าเขาระเบิดหิน ถ้าเคยไปทำงานแถวอย่างนั้นอ่ะกลับบ้านมานี่ต้องหืมซักสะ เสื้อผงเสื้อผ้านี่ต้องแช่น้ำผมเลยนี่ต้องสาล้างหลายรอบอ่ะกว่าจะออกหมดนะ ต้องระวังเหมือนกันนะแถวแถวนั้นน่ะแถวแถวพวกที่เขาระเบิดหินอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกมันก็เรื่องไอ้นี่แหละเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องวัดมีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปทำงานอะไรที่แบบนั้นก็หน้ากากดีๆหน่อยนะไอ้หน้ากากแบบที่ใส่กันอย่างเงี้ยไม่ไม่อยู่หรอกอย่างน้อยก็ต้องพวก พวกที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องระวังกันนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มปลานะครับอันนี้ก็ทดสอบ ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งแหละแต่ว่ามันไม่มีที่ให้มันอยู่แล้วก็ ก็ต้องให้มันมาอยู่เพราะว่าไม่งั้นมันก็โดนซวบไปอีก คือหมูใจดีนี่มันยังดีอะมันมันหลบไงแต่ว่าไอ้พวกกาล่ามันออกไปกินข้างนอกไงพอปลานั้นมันโตมันก็มาซวบ ซวบเข้าไปให้นะฮะ น่ากลัวอยู่นะ เออ กระสูบมันนักล่าเนาะ <laughs> ฉะนั้น ต้องระวังนะกระสูบถึงได้ตัวเล็กมานี่มันก็พอมันโตขึ้นมาแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็โตแล้วมันก็มาซวบชาวบ้านเขาได้นะ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ดีแล้วอยู่อยู่สบายแล้วไม่มีใครไปยุ่งกับมัน อันนี้ลองยาฆ่าตะไคร่อันนั้นแล้วด้วยนะครับก็โอเคอยู่ ปลาหมูไม่ตายตะไคร่หายไม่งั้นก่อนหน้านี้เส้นผมเต็มตู้เลย รำคาญเลยเอาเล็บมือนางจุดมาลงก็ไม่กินนะอดอาหารก็ยังไม่กินกินไม่ได้ต้องใส่ยาฆ่าตะไคร่ก่อน ให้มันเริ่มละลายแล้ว แล้วไอ้เล็บมือนางจุดก็ไปกินเออแล้วดีนะบางยี่ห้อใส่ให้มันละลายแล้วก็จริงแต่เล็บมือนางพวกเนี้ยไปกินแล้วเล็บมือนางมันตายนะครับอันนี้กินแล้วเล็บมือนางยังไม่ตายนะ ก็ <laughs> โอเคอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่งั้นไม่งั้นก็ปวดเทศอีกต้องไปซื้อเล็บมือนางมาใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะบางยี่ห้อเป็น คือคือเล็บมือนางไม่ได้แพ้ยาแต่ว่าตอนตอนมันไปกินตะไคร่เข้าไปอ่ะมันดันตายอ่ะ เออ นั่นแหละนะ ก็ผ่านนะครับ เทสผ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งไอ้ปลานี่คงไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวรอดูพวกกุ้งเรดบีก่อนนะครับ ว่ายามันโอเค แล้วใช่ไหม กับหอยโอเคหมดแล้วใช่ไหม คือตอนนี้ไอ้หอยหอยงี่เง่าอ่ะ หอยเงี้ยมันมันไม่ตาย พวกหอยรำคาญอ่ะ มันไม่ตายเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยรอดูว่าไอ้พวกหอยเขามันจะเป็นอะไรไหมระยะยาวนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ